ประสบการณ์ยิ่งเยอะยิ่งสอนให้เราพัฒนาและเก่งขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง โครงการพัฒนาทักษะและสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศสู่สังคมดิจิทัลสำหรับกลุ่มคนพิการครั้งที่ 3 ภารกิจบริการโทรคมนาคมโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม USO สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช ภาคอีสานวันที่ 10-11 มิถุนายน 2568 สถานศูนย์บริการคนพิการทั่วไปชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอำนาจเจริญรุ่นที่ 8 โครงการนี้มุ่งส่งเสริมศักยภาพของคนพิการในการเข้าถึงและใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้การทำงานและการใช้ชีวิตอย่างเท่าเทียมในยุคดิจิทัล กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การฝึกอบรมด้านดิจิทัลเบื้องต้น การใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารการเรียนรู้และการใช้ชีวิตประจำวัน การแบ่งปันประสบการณ์โดยคนพิการที่ประสบความสำเร็จ การแนะแนวเส้นทางอาชีพยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยี เพราะเราเชื่อว่าเทคโนโลยีคือสะพานเชื่อมสู่โอกาสที่เท่าเทียม